ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย และลูกหลานที่รัก สำหรับวันนี้มาพบกันในเรื่องพระโพธิทัตต่อไป เป็นนั้นว่าในวันก่อนท่านโภคะ ได้จับพราหมณ์เนสาท ลงโทษโดยเอาหางจับขา แล้วก็ดึงขึ้นดึงลงในน้ำทรมาน ในที่สุดพราหมณ์ก็หานโยบาย ตามที่กล่าวมาแล้วจะไม่ให้ท่านพราหมณ์เนสาทฆ่า เป็นนั้นว่า ในที่สุดท่านสุโภคะก็พาพาพราหมณ์เนสาทมาถึงสำนักของพระโพธิทัตในนาควิภพวันนี้ก็ขอต่อเลยนะ เป็นนั้นว่าเวลานั้นท่านอริ t ะนั่งเฝ้าประตูอยู่ เห็นท่านสุโภคะจับพราหมณ์เนสาท มาในลักษณะที่เป็นการทรมานเช่นนั้น จึงได้เรียบสวนรีบสวนทางออกไปดูเห็นไหม ท่านองค์นี้ท่านดุ จะสวนทางออกไปแล้วก็บอกว่าพี่สุโภคะ อย่าทรมานอย่าทรมานพราหมณ์นั้นเลย เพราะพราหมณ์นี้เป็นบุตรของพระพรหมแม่เขานั่น เวลานั้นเขานิยมกันว่าพราหมณ์เนี่ยเป็นบุตรของพระพรหม แต่ว่าพระพรหมเนี่ยท่านทรงพรหมวิหารสี่ คือเมตตาความรัก กรุณาความสงสาร มุทุตามีจิตอ่อนโยนไม่ฉาริษยาใครเพราะยินดีเมื่อบุคคลอื่นได้ดีแล้วก็เบขาใครจะว่าอะไรก็ตามท่านก็เฉยทำจิตสบายๆไม่โต้ไม่ตอบไม่ทำการสนองตอบด้วยกรณีที่เลวทราม คือหมายความใครจะนินทาเช่นก็เฉยท่านอย่าชมเช่นก็เฉย นี่ลักษณะของพรหมหมายว่าคนที่จะเป็นพรหมได้เนี่ยต้องทรงคุณธรรมความดีอย่างนี้เป็นปกติที่เรียกกันว่าเป็นฌาน ก็คือทรงอารมณ์เป็นปกติ ในเมื่อเวลาที่ท่านขึ้นไปเป็นพรหมแล้วคุณธรรมอย่างนี้ก็ประจำใจของท่าน ตอนนี้คนสมัยนั้นก็ถือว่าพราหมณ์นี่เป็นลูกของพรหม ถ้าพราหมณ์เป็นลูกของพรหมจริงๆแล้วก็พราหมณ์ก็ไม่เลวอย่างนี้ นี่พราหมณ์เนสาทและพราหมณ์ทั้งหลายที่มีความชั่วยังโกหกมดเท็จยังมีความโลภอะไรพวกนี้ บุคคลพวกนี้ไม่ใช่พราหมณ์ ไม่ใช่ลูกของพรหมแล้วก็เลยเป็นพราหมณ์ปลอมชื่อว่าพราหมณ์แปลว่าลูกของพรหม ท่านี้การเข้าใจผิดของคนสมัยนั้นมีอยู่ก็ช่วยเหลืออะไรไม่ได้ วันนี้ก็พูดกันต่อไป ว่าท่านเตือนว่า สุพี่สุโภคะยาทรมานพราหมณ์นั้นเพราะพราหมณ์นี้เป็นลูกของ เป็นบุตรของพระพรหม ถ้าพระพรหมรู้เข้าพระพรหมจะโกรธ ถ้าทำความวินาศให้แก่พิภพของเราด้วยความจริงพระพรหมก็ไปยิงอีกนะ ถ้าว่ากันไปแล้วพระพรหมจะไม่โกรธ จะโกรธยังไงพระพรหมมีแต่ความรักพระพรหมมีแต่ความสงสาร พระพรหมพระพรหมมีแต่จิตอ่อนโยนไม่ช้าได้เสียไข่ยินดีความดีของตน เมื่อกฎของกรรมความชั่วอย่างพราหมณ์นี้ทำขึ้นถูกลงโทษพระพรหมก็จะมีอุเบกขาวางเฉย แต่ที่เป็นเช่นนั้นเป็นความเข้าใจของท่านอริ t ะ เมื่อท่านอริ t ะกล่าวอย่างนี้แล้วจึงได้เรียกให้นาให้นาคบริษัท บรรดาพญานาคทั้งหมดมาประชุมกัน แล้วกล่าวชี้แจงตามวิสัยของตน ท่านกล่าวว่าซึ่งมีในว่าท่านอริ t านี้ชาติก่อนเกิดเป็นพระเกิดเป็นพราหมณ์ อ๋อท่านเกิดเป็นพราหมณ์มาและท่านบูชายัญ เคยสมาคมอยู่ในลัทธิของพราหมณ์ จึงมีสันดานแน่นแฟ้นในการบูชายัญ เห็นไหม นี่บรรดาลูกหลานที่รัก คนเราที่เกิดมานี่มีอัธยาศัยต่างกันก็เพราะชาติอดีต เคยทำอะไรมาจิตใจพอใจอะไรมักจะติดอยู่ในในลัทธินั้นนั้น ความว่าอดีตของชาติก็เหมือนความว่าอดีตของเมื่อวานหรือวันซืนเมื่อเดือนก่อนเมื่อปีก่อนของเรานั่นเอง คนกินเหล้าก็อยากจะกินเหล้าคนสูบยาฝิ่นก็อยากจะกินยาฝิ่นคนเรียบร้อยก็อยากจะทำความเรียบร้อย มันเป็นอุปนิสัยติดใจของตัวมา ก็ปรากฏว่าเมื่อท่านอริ t ะ นะถามท่านสุโภคะว่า พี่สุโภคะหรือไม่ว่าโลกนี้ใครสร้างแน่นี่พญานาคเขาถามกันนะ ท่านสุโภคะก็ตอบว่าฉันจะไปรู้ได้ยังไงล่ะ ใครเขาสร้างโลกไอ้คนที่มันสร้างโลกตัวมันโตเท่าไหน ถ้าทำไมจะสร้างโลกได้ ท่านอริ t ะก็บอกว่า พรหมโลกนี้พรหมเป็นผู้สร้างโลก พรหมเป็นผู้มีฤทธิ์นะ ผู้มีฤทธิ์ทั้งหลายเช่นท้าววรุณ ท้าวกุเวร ท้าวโสมอาท้าวโสม พญายมพระจันทร์พระพายพระอาทิตย์ ท้าวอรชุน นะ และก็ท่านท่านท้าวอรชุนและภีมเสนเหล่านี้ ล้วนแล้วแต่เป็นผู้บูชายันมาแล้วทั้งนั้น จึงมีฤทธิ์รุ่งเรืองมากการบูชายันของบุคคล ของบุคคลสำคัญในครั้งก่อนได้สร้างโลกนี้ประกอบไปด้วยแม่น้ำมหาสมุทรและภูเขาโอ้โห อันนี้เป็นความหลงผิดนะลูกหลานที่รักอย่านึกอย่านึกนะว่าอริ t ะนะท่านจะเป็นผู้วิเศษ อริ t ะท่านเล่าได้เล่านิยายประกอบคำพูดของท่านต่อไปว่าในอดีตกาล มีพระราชาองค์หนึ่งนามมีพระนามว่า อังคโลมบาทนะ อ่านง่ายๆก็แล้วว่าอังคโลมบาท ได้บูชาพราหมณ์ ได้บูชาพราหมณ์และบูชาไฟ แล้วก็ได้นมสดจากแม่โคนมจำนวนมากมาย นมสดที่เหลือจากพราหมณ์กินก็เทไว้นะก็เทไปเทไปเทไป จึงจนกระทั่งกลายเป็นแม่น้ำคงคาอันนี้โกหกกันชัดๆ มันใหญ่โตมากแต่ประนี้เป็นเรื่องของนิยายของท่านนะ หลังจากนั้นมาก็เลี้ยงพลเมือง ในโลกในปัจจุบันนี้ไอ้นมสดที่เทไปเป็นไหลเป็นแม่น้ำไม่จบหมดเลี้ยงบรรดาประชาชนในโลกทั้งหมด ส่วนน้ำนม ที่ไม่ไหลไป ยังขังอยู่แล้วก็กลายเป็นมหาสมุทรอันกว้างใหญ่ที่เห็นอยู่ทุกวันนี้ นี่เป็นนิยายของท่าน พระเจ้าพาราณสีได้จัดสร้างอาสนะก่อด้วยอิฐ ถวายแก่พราหมณ์ผู้บูชายัญ และด้วยอานุภาพของพราหมณ์อาสนะเหล่านั้นก็กลายมาเป็นภูเขา ปรากฏอยู่ในโลกนี้โอ้โหเห็นจะสร้างกันเยอะแยะเชียวนะ เกะกะไปหมดแม้แต่ในเมืองไทยก็ภูเขานับไม่ถ้วนอยู่แล้วนี่ เช่นภูเขามาลาคีรี ภูเขาหิมพานต์ภูเขาคิชกูฏเป็นต้น นี่ท่านอริ t ถาทำไมอย่างนั้น ท่านอริ t ถาจึงได้ถามท่านสุโภคะว่าพี่รู้หรือไม่ว่า เพราะเหตุไรน้ำในมหาสมุทรจึงเค็มดื่มไม่ได้ ท่านสุโภคะก็บอกว่านี่ฉันจะไปรู้เลย ก็มันอยากจะเค็มมันก็เค็มมาดิ มันมีธาตุเกลืออยู่ด้วยมันก็เค็มฉันไม่รู้นี่ทำไมมันจะเค็ม ท่านอริ t ถาก็บอกว่าพี่สุโภคะ มีพราหมณ์ไปอาบน้ำที่ฝั่งสมุทร แล้วก็น้ำในสมุทรได้ซัดท่วมเอาพราหมณ์นั้น ไปกินเสียนะ น้ำเนี่ยนะซัดเอาพราหมณ์ลอยไปเอาไปกินก็หมายว่าจมน้ำตายเอง พระพรหมรู้เข้าก็โกรธ กล่าวหาว่าทะเลฆ่าพราหมณ์ผู้เป็นลูกของเรา จึงสาปให้น้ำมันเค็มโอ้โธ่เอ้ย นี่เป็นความเห็นของพญานาคตนหนึ่งเท่านั้นนะไม่ใช่พญานาคทั้งหมด นายอริ t ะได้กล่าวสรุปว่าด้วยอานุภาพแห่งพราหมณ์ ผู้ทำการบูชายัญ จึงทำให้โลกนี้ประกอบไปด้วยพระอาทิตย์พระจันทร์แม่น้ำมหาสมุทรและภูเขา ตั้งที่กล่าววันนี้เหตุนั้นจึงได้กล่าวได้ว่าพระพรหมเป็นผู้สร้างโลก นี่เขาบอกพระพรหมเป็นผู้สร้างโลก สร้างไว้ทำไมให้ไม่เกะกะ มันก็พระเจ้า และเป็นอันว่าพญานาคบริษัทได้ฟังนั้นนั้นต่างคนต่างก็หลงผิดเชื่อว่าเป็นความจริง เพราะผู้ใหญ่พูดเนี่ยแหมมันก็ต้องจริงนะ ที่คิดว่าไม่จริงก็เป็นการเถียงผู้ใหญ่ เพราะต่างคนต่างก็ไม่รู้ความจริง ฝ่ายพระโพธิทัตนอนเป็นไข้อยู่ในห้อง ได้ยินคำของท่านอริ t ะตลอดจึงได้คิดว่าอริ t ะสำคัญผิดเสียแล้วเออ ลูกหลานฟังกันต่อไปนี่พระโพธิสัตว์ ท่านว่าท่าน ท่านโพธิทัตที่เป็นโพธิสัตว์ ที่นี้คิดว่าอริ t ะนี่สำคัญผิดเสียแล้ว และทำให้บริษัทคำว่าบริษัทหมายพวกพ้องพี่น้องวงวาน เผ่าพันธุ์บริวารทั้งหมดแปลบริษัทหลงผิดไปด้วย เราจะต้องล้างล้างคำของอริ t ะ ทำความเห็นของบริษัทให้ถูกต้องเสียใหม่ จึงได้ลุกขึ้นอาบน้ำชำระร่างกายแต่งตัวขึ้นนั่งบนที่แสดงธรรม แล้วก็ให้นาคบริษัทมาประชุมกัน และชี้แจงข้อเท็จจริงต่อไปเหมือนต่อไปนี้นะ กล่าวท่านกล่าวว่าพรหมมิใช่เป็นผู้สร้างโลก นะ พรหมก็ไม่ใช่เป็นต้นตระกูลของพราหมณ์ เป็นแต่เพียงสิ่งที่พวกพราหมณ์อ้างขึ้นเท่านั้น สมมติว่าพระพรหมเป็นผู้สร้างโลกจริง ทำไมไม่จัดโลกทั้งหมดให้ดีแล้วก็ทำไมไม่ทำให้โลกทั้งหมดให้มีความสุข ทำไมจึงจัดให้โลกโดย ทำไมจึงจัดโลกโดยไม่เป็นธรรมคือไม่มีความสุขไม่สม่ำเสมอกันกลั่นแกล้งกันตีกันคดโกงกันเป็นต้น ทำไมจึงแบ่งคนเป็นชั้นเป็นวรรณะมีฐานะไม่เสมอกัน เป็นพราหมณ์บ้างเป็นกษัตริย์บ้างเป็นแพทย์บ้างเป็นสูตรบ้าง คำว่าเป็นพราหมณ์ก็หมายความว่าคนที่ทรงศีลทรงธรรมแต่พราหมณ์จังไรนี่ไม่ใช่มันเป็นเปรต แล้วก็เป็นกษัตริย์ นี่ดูหลานรู้จักแล้วเป็นแพทย์หมายถึงคนชั้นดี คำว่าสูตรนี่หมายถึงคนชั้นทาส ในอินเดียเขาเรียกว่าแขกกาลิง พวกสูตรนี่พวกพราหมณ์พวก พวกแขกต่างๆเขารังเกียจ ดีไม่ดีพอเดินไปนี่นะอย่างพวกพราหมณ์พวกกษัตริย์พวกแพทย์นี่ ถ้าว่าสูตรเดินไปเขาก็เดินเดินไปด้านเหนือเงาไปถูกเขาหน่อยเดียวไอ้เจ้าพวกสามพวกนี่ ถือว่าจังไรกินกลับไปบ้านอาบน้ำอาท่าซักผ้าหมดนะมันเลวขนาดนั้นนะพวกนี้เขา เขาถือกันหนักถือไม่ถูกไม่ต้อง นะ แล้วถ้าพระพรหมสร้างโลกไว้จริง กษัตริย์ก็คงจะต้องเป็นกษัตริย์เสมอ แต่คนที่ไม่ใช่กษัตริย์จะไม่มีโอกาสได้ราชสมบัติเลย พราหมณ์ก็คงจะต้องเป็นพวกเดียวกันเท่านั้น ที่มีโอกาสศึกษาพระเวท คนที่ไม่ใช่พราหมณ์ก็ไม่มีโอกาสศึกษาเลย พวกแพทย์ก็คงจะเป็นพวกเดียวเท่านั้นที่จะต้องทำการค้าขายไถไร่ไถนาประกอบอาชีพในการหากิน แล้วพวกอื่นๆไม่มีโอกาสเลย แล้วพวกสูตรก็จะไม่มีโอกาสที่จะที่จะเป็นได้อย่างอื่นได้ อย่างนี้นับว่าพระพรหม ไม่มีความเป็นธรรม แต่ความจริงที่ปรากฏในโลกทุกวันนี้ให้ฟังดีนะลูกรักนะลูกหลานที่รัก ฟังวาทะของคนโบราณที่ท่านถือว่าครึครึกันมีบางคนโบราณครึ คนที่จะดีหรือจะชั่วอยู่ที่การกระทำของตนเอง คนเราจะบริสุทธิ์หรือว่าเศร้าหมองก็เพราะว่าตนเองเป็นผู้ทำขึ้น ชีวิตของคน ย่อมผันผันแปรไปตามผลของกรรมคือการกระทำที่ตนเองกระทำเองทั้งสิ้น เมื่อคนไม่ทำอะไรเลยก็ไม่มีโอกาสที่จะได้ลาภ นอนเฉยๆไม่เอาอะไรมากินกันล่ะ เพราะว่าคนที่ไม่ทำอะไรเลยไม่มีโอกาสที่จะได้ลาภจะได้เกียรติยศ และความไมตรีคือความรักและความสุข คือนอนเฉยๆใครเขาจะรักใครจะให้ลาภใครจะให้เกียรติยศจะเอาความสุขมาจากไหน แต่คนที่มีความขยันก็หาทรัพย์ได้ นะ หาทรัพย์ได้หมายคนที่มีความขยันเนี่ยต้องมีก็ต้องมีกินมีใช้อยู่เป็นปกติ มีทรัพย์ใช้ คนที่ทำความดีก็มีเกียรติยศชื่อเสียงเป็นที่รักของคนอื่น คนที่สร้างไมตรีจิตย่อมมีความไมตรีกับคนทั่วไปหมายว่า คนที่มีความเมตตาปราณีมีความรักมีความสงสารคนทั้งหลาย สงเคราะห์ซึ่งกันและกันซึ่งกันและกันชื่อเสียงฟุ้งกระจรไปในด้านของความดีเป็นที่รักของคนทั่วไป แล้วก็คนที่มีความฉลาดคือทำกุศล แต่ประสบความสุขมีแต่ความสุขสงบ นะ ท่านบอกว่าและคนที่ทำกุศลก็ประสบแต่ความสุขสงบ พระพรหมไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องใดเลยเพราะฉะนั้น พระพรหมไม่ใช่ผู้สร้างโลก แต่เป็นที่เชื่อของพวกพราหมณ์อ้างขึ้นเพื่อประโยชน์ของตนเอง ถ้าจะให้พระพรหมเป็นผู้สร้าง ก็จะเป็นผู้สร้างที่ไม่มีความเป็นธรรม ไม่ควรแก่การเคารพบูชานี่หมายความถ้าพรหมเป็นผู้สร้างโลกเองเนี่ย ถ้าว่าสร้างแบบไม่ดีไม่ดีแบบนี้พระพรหมองค์นั้นก็ไม่ควรจะเคารพนับถือ สร้างแบบอย่างหาความเป็นธรรมไม่ได้อายุติธรรมไม่มีความเป็นธรรม สร้างให้คนไม่เสมอกันมีฐานะไม่เสมอกันมีเกียรติไม่เสมอกันมีความประพฤติไม่เสมอกัน อย่างนี้คำว่าพรหมเป็นผู้ประเสริฐฉะนั้นผู้สร้างก็เป็นผู้ไม่ประเสริฐเป็นคนเลวถ้าว่าอย่างนั้น ฟังกันต่อไป <coughs> ท่านกล่าวว่าหนึ่งการบูชาไฟ ก็คือการที่เอาสิ่งที่มีชีวิตหรือของมีค่า เอามาเผาเพื่อเป็นการบำเรอหรือว่าการปรนเปรอไฟ ไม่ใช่การปฏิบัติชอบในเหตุผล เพราะไฟไม่มีความรู้สึกผิดชอบชั่วดีอะไร ย่อมเผาผลาญทุกสิ่งทุกอย่างโดยไม่รู้ว่าสิ่งใดดีหรือว่าสิ่งใดชั่ว และสิ่งใดมีค่าหรือไร้ค่า ถ้าการบูชาไฟมีบุญกุศลจริง คนเผาป่าหรือว่าเผาถ่าน หรือว่าเผาศพหรือว่าเผาบ้านเผาเมือง ก็เป็นคนทำบุญทั้งนั้นสิเอาสิไปละ แล้วก็คนพวกพราหมณ์ก็คงจะเผาตนเองได้ด้วยเพื่อจะเอาบุญเออมันทั้งแก้สวย นี่ถ้าจะเอาบุญจริงๆก็เผาตัวเองทิ้งไปซะเลยถ้าบูชาไฟมันเป็นบุญถ้าว่าอย่างนั้นนะ ท่านกล่าวว่าโดยที่ไม่ได้ต้องไม่พวกพราหมณ์เนี่ยแต่เห็นว่าการบูชาไฟเป็นบุญก็เผาตัวเองถ้าบุญมันจะได้มาก โดยที่ไม่ต้องชักชวนคนอื่นไปช่วยกันเผา แต่พราหมณ์ไม่ยอมเผาตัวเอง เพราะว่า เพราะอะไรพวกของตัวเอง ถ้าว่าพราหมณ์ไม่ยอมเผาตัวเองด้วยไม่ยอมเผาพวกของตัวเองด้วย แล้วก็ไม่ยอมเผาบ้านเผาเมืองของตัวเองด้วย ได้แต่ชักชวนพวกอื่นฝ่ายเดียว ชักชวนคนอื่นเขาไปเผาบ้านเผาเมืองคนอื่นเผาตัวของเขาฝ่ายเดียว ซึ่งชักชวนได้แต่คนโง่ คนมีปัญญาหาชื่อ หาเชื่อคำที่อ้างที่หลอกลวงของพราหมณ์ไม่ ถ้าการบูชาไฟจะได้ผลเป็นทรัพย์สมบัติแล้ว แก้วแหวนเงินทองในโลกหน้าจริง ถ้าบอกว่าถ้าการบูชาไฟ จะได้ผลเป็นทรัพย์ สมบัติ คือได้แก้วได้แหวนได้เงินในทองในโลกหน้าจริง พวกพราหมณ์ก็คงจะไม่ชักชวนให้คนอื่น มามีส่วนในทรัพย์สมบัติที่จะได้นั้นเป็นแน่แน่เวลา ไม่การบูชาไฟจะทำให้ตัวดีตัวประเสริฐตัววิเศษ พวกนั้นก็คงจะปิดบังฉันทำคนเดียวเถอะฉันเผาไฟเอง เผาบ้านก็ไม่ดีเผาเมืองก็ไม่ดีเผาถ่านเผาตัวเองมันได้ทรัพย์สมบัติมากทำไมอย่างนั้นถ้ามันได้ได้สมบัติจริง จะไปชวนทำไม และไฟจะสร้างสรรค์อะไรได้ จึงจะเพียงพอแก่ความโลภของพราหมณ์ หมายว่าคนที่ยังมีความโลภอยู่เนี่ยมันเท่าไรเท่าไรมันก็ยังไม่พอหลวงปู่จะอธิบายไปเวลามันไม่พอนะ เมื่อท่านภูริทัตแสดงจบ นาคบริษัททั้งปวงก็พากันชื่นชมสมนัส ในธรรมกถาของพระภูริทัตขั้นแล้วก็รับสั่งให้นำพราหมณ์เนสาท ไปเสียหน้ากับพิภพ ไม่ทำโทษกับพราหมณ์เนสาทแต่อย่างใดแม้น่าเสียดายนะ ตอนนี้เป็นอนุว่าพระโพธิทัตนี้ท่านเป็นพระโพธิสัตว์คือพระพุทธเจ้าของเราให้อภัยกับพราหมณ์เนสาทไปแล้วนะ นี่พราหมณ์เนสาทก็คือเทวทัต ตอนนี้ท่านกล่าวว่าขอย้อนกล่าวมาถึงพระเจ้าพาราณสี ได้นัดหมายไว้ว่าจะไปเยี่ยมพระราชบิดา พอถึงเวลากำหนดนัดจึงได้เสด็จไปเฝ้าพระราชบิดาพร้อมด้วยจาตุรงคเสนา ส่วนท่านภูริทัตก็ได้ให้ตีกลองล้อมประกาศว่า เราจะไปเยี่ยมสมเด็จพระเจ้าลุงและพระเจ้าตาของเรา แล้วก็เสด็จขึ้นจากฝั่งแม่น้ำยุวนามุ่งหน้าไปยังอาสมสถานนั้น พี่น้องนอกนั้นกับพระชนก ชนนีคือพ่อแม่ก็เสด็จตามไปเบื้องหลัง ในขณะนั้นพระเจ้าพาราณสีได้ทอดพระเนตรเห็น ท่านภูริทัต ออกมาพร้อมด้วยบริษัทเป็นอันมากเช่นนั้นก็ทรงจำไม่ได้ทูลถามพระราชบิดาว่า ท่านผู้นี้เป็นใคร ผู้ที่มาเหล่านั้นท่านพระราชบิดาจึงการได้ตรัสว่า ผู้ที่มาเหล่านั้นเป็นนาคผู้มีฤทธิ์ ท่านพระเจ้าพาราณสีถามว่าเป็นลูกแห่งท้าวทศรถกับนางสมุทชา นะล้วนแล้วแต่เป็นผู้มีฤทธิ์ทั้งนั้น ท่านบอกท่านบอกอย่างนั้นนะ นะท่านฤาษีผู้เป็นพ่อบอกนะเมื่อกี้พ่อบอกหลวงปู่บอกผิดไป ท่านบอกผู้ที่มาเหล่านั้นล้วนแล้วเป็นนาคผู้มีฤทธิ์ และเป็นลูกท้าวทศรถและนางสมุทชา น้องสาวของเจ้า ล้วนแล้วแต่เป็นผู้ที่มีฤทธิ์ทั้งหมด เมื่อขบวนนาคบริษัทมาถึงก็ถวายความเคารพแทบเท้าพระบาทของท่านฤาษีผู้เป็นราชา ส่วนนางสมุทชาก็เข้าถวายบังคมพระบาทพระบาทของพระราชบิดา และพระเชษฐาแล้วก็ทรงร้องไห้ไปเทวนาการทรงกันแสงก็ร้องไห้เป็นธรรมดา ครั้นถึงเวลาสมควรก็ถวายตบังคมลาพระราชบิดากลับยังนาคพิภพ ตอนนี้ถ้าย้ายเขาคุยกันก็คงจะคุยไม่ไหวนะลูกหลานที่รักเพราะเวลามันจะหมด ฝ่ายพระเจ้าพาราณสีประทับอยู่ที่นั้นสองสามวัน จึงได้ถวายบังคามบังคมลากลับนคร พระนางสมุทชาเทวีก็สิ้นชีพในนาคพิภพนั้นหมายความว่าอยู่ในที่นั้นจนตาย ฝ่ายพระโพธิสัตว์ทรงศีลอยู่ตลอดชีวิตคำว่าพระโพธิสัตว์ก็หมายถึงว่าพระโพธิทัต ทรงศีลอยู่ตลอดชีวิตขั้นสิ้นชีพนะ สิ้นพระชนมายุก็ไปเกิด ในสถานในสวรรค์ พร้อมด้วยนาคบริษัทหมายความพ้นจากนาคสวรรค์ เรื่องนี้ก็เป็นอันว่าน่ากลัวจะจบกัน จบกันดีหรือไม่ดีลูกหลานที่รักเป็นอันว่าหลังจากนี้องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเมื่อเทศเรื่องนี้จบ สมเด็จพระราชคือสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงได้ตรัสกับบรรดาภิกษุทั้งหลายว่าภิกขเวดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ขึ้นชื่อว่ากฎของกรรมคือความดีและความชั่วย่อมให้ผลกับตัวบุคคล หมายความว่าคนแต่ละคนเนี่ยถ้าเราทำความดีผลดีมันก็ตอบสนอง อย่างสมัยนั้นเราเป็นภูริทัตเราสร้างความดีอยู่ในอุโบสถศีล เราตายแล้วเราก็ไปสู่สวรรค์ แต่ว่ากรรมในสมัยนั้นที่ถูกกระทำไม่ใช่ความความไม่ใช่ความชั่วของเรา แต่เป็นความชั่วของพระเทวทัตที่จองล้างจองผลาญและมามาในทั้งแต่ใน เรียกว่าจองล้างจองผลาญมานานนานและนานนักหนาอเนกชาติ และสมเด็จพระบรมโลกนาถก็ทรงตรัสเล่าเรื่องราว ที่พระเทวทัตจองล้างจองผลาญเวลานี้ก็คุยกันไม่ได้นะมั้ง ว่าสมัยหนึ่งพระพุทธเจ้าเป็นพ่อค้า สุจริต เทวทัตเป็นพ่อค้าทุจริตเป็นเพื่อนกัน มีหญิงท่านหนึ่งมีถาดทองคำ เป็นตระกูลของท่านเป็นมหาเศรษฐีมีถาดทองคำจริงๆไปเห็นพ่อค้าเทวทัตเป็นตระกูลท่านยากจนลงไปจะขายถาดทองคำพ่อค้าเทวทัตโกง ก็เลยบอกว่านี่มันถาดปลอมในยายนะ ถาดปลอมเขาไม่ใช้กัน ยายแกก็ไม่เชื่อ ในเมื่อยายแกไม่เชื่อแล้วก็ทำยังไง แกไม่ขายให้พอรุ่งขึ้นพระพุทธเจ้าไป เป็นพ่อค้าดีไปเห็นเป็นถาดทองคำจริงๆให้ตามราคาให้ตามราคา วันรุ่งขึ้นอีกวันหนึ่งต่อมาปรากฏว่าเทวทัตมาถามยายยายบอกขายไปแล้วจ้ะตามราคาราคาทองคำแท้ ถามว่าใครเป็นคนขายเขาก็บอกว่าพระพุทธเจ้าเอาไป ตอนนั้นไม่ใช่พระพุทธเจ้านะเป็นเพื่อนกัน แกเจอหน้าพ่อค้าที่เป็นพระพุทธเจ้าถามว่าเป็นความจริงไหมพระพุทธเจ้าก็บอกว่าจริง แกเลยจองล้างจองผลาญหาว่าหักหน้าแก ก็ทรายมาหนึ่งกำมือก็บอกนับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปเราจะจองล้างจองผลาญเจ้าไปทุกชาติเท่ากับเมล็ดทรายในกำมือนี้ นี่เป็นความระยำอัปรีของพระเทวทัต และบรรดาลูกหลานพุทธมาลูกหลานและบรรดาท่านพุทธบริษัท ต่อมาพระพุทธเจ้าก็ทรงประกาศ อริยสัจสี่ ว่าภิกขเวดูก่อนภิกษุทั้งหลายจงเห็นว่าชาติปิทุกขาความเกิดเป็นทุกข์ ชราปิทุกขาความแก่เป็นทุกข์มรณะปิทุกขังความตายเป็นทุกข์ ถ้าเราจะมีความสุขได้ก็เพราะอาศัย ความทุกข์ที่มันเกิดเพราะทันอาศัยตัณหาคือความอยากอย่างพราหมณ์ในศาสตร์ จงตัดตัณหาเสียด้วยอำนาจศีลสมาธิปัญญาเขาพูดย่อๆนะเวลาไม่พอแล้วในที่สุดพระพุทธเจ้าก็ทรงประชุมชาดก ว่านางสมุทัยชาในสมัยนั้นในชาตินี้มาเกิดเป็นพระนางสิริมหามายาราชเทวีพระราชชนนี และท่านสุทัศน์ในเวลานั้นก็มาเกิดเป็นพระสารีบุตร พราหมณ์เนสาทมาเกิดเป็นพระเทวทัต ท่านโสมทัตลูกชายของพราหมณ์เนสาทมาเกิดเป็นพระอานนท์ ท่านอาจจะมุขีน้องสาวก็มาเกิดเป็นพระนา เป็นท่านอุบลวรรณาเถรี ท่านสุโภคกุมารคนดุในสมัยนั้นก็มาเกิดเป็นพระมหาโมคคัลลานะสมัยนี้ ท่านอริ t ะพระอนุชาก็มาเกิดเป็น ท่านสุนิต ท่านสุนิพัฒ ท่านสุนินิพักคะลิชวีนะมาเกิดเป็นพระเจ้าลิชวีนะนี่คือเป็นคณะของพระราชาในเมืองลิชวีองค์หนึ่ง ชื่อว่าสุนิพัทธะ แล้วก็ท่านภูริทัตในสมัยนั้นก็มาเกิดเป็นตถาคต เป็นอันว่าบรรดาลูกหลานที่รักเรื่องขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่ในสมัยทรงพระชาติเป็นพระโพธิทัตสำหรับวันนี้ก็ยุติลงแต่เพียงเท่านี้ ขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผลผล จงมีแก่ท่านเจ้าหน้าที่สถานีวิทยุผู้มีจิตเมตตาทุกคน และจงมีแด่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนและลูกหลานที่ลูกหลานที่รักทุกท่านสวัสดี